อืม เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห เน้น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  Sniper
Он где-то прячется. Он где-то прячется. Я знаю, что ты где-то здесь.
สามนัดจอด อืม อ่า ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
Продолжайте искать! Ищите лучше! Продолжайте искать! Ищите лучше!
ตรงไหนวะ
Тебе не победить!
โอเค ทางขวามี อ๋อ หลอดลมขาด อุ้ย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 อือหือ headshot มีไหมไอ้บนเนี่ย
Смотрите в оба!
โอเค
На помощь!
หมดยังวะ
Где врач? Меня подстрелили! Вытащите меня!
นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย ระเบิดเหรอ อยู่ไหนวะ ต้องเป็น sniper อ๋อไม่ได้ ตุ่ม
Я его нашел!
โอ้โหเก็บงาน โอเค
В укрытие!
Теперь не уйдешь, блядь. Он где-то здесь. Граната, ложись!
อุ้ยนาบุก อุ้ยอื้อหือ
Здесь.
แล้วก็รอ sniper
Точно где-то здесь.
ทางซ้ายก็เข้า
Я найду тебя.
โอเค ไม่อยาก no scope เพราะว่ามันช้า ถ้าว่าโฟกัสแล้วมันยิงแบบอะไรน่ะ
Ну-ка покажись, снайпер. Покончите с ним!
ไหนวะ โอ้โห อยู่ดีมาก็วูบไอสัตว์ เออ ระเบิดก็มีไม่ค่อยใช้เลยวะ <laughs> เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สงสัยว่าอยากล่ากระปุกแล้ว โอเค น่าจะเข้าไปได้ ทึมทึม โอ้ ร้อย กระซวก ถ้าเลิฟมันจะเป็นยังไงวะ โอเค อย่า อย่าเลยดีกว่า อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ โอเค ทางไหนวะ อุ้ย เยอะอยู่นะ อย่างเช่นรถถังเป็นต้น มันมาทางไหนมั่งปะ อืม หาไม่เห็น เพิ่งเจอกันตอนนี้แหละ ปืนมันเก็บเสียงไง พวกรัสเซีย อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว ไกลเกิน อือหือ เสร็จไปหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค ให้ไปอะไรตรงนั้นวะ รอ หมดแล้วใช่ไหม ดีนะเห็นรถถังทัน ถ้าไม่เห็นรถถัง เดท เดี๋ยวคันนี้ทำไงวะ เดี๋ยวหาทางทำลายตัวไอ้คันนี้ก่อน แล้วไปทางไหนต่อทางนี้ใช่ไหม โอเค มา cutscene ค่ายคนนี้เหรอ ผู้บัญชาการ โอเค เร็วๆสิครับ โอ้ยเดินช้า ทางไหนวะ แล้วไปทางไหนต่อ อ๋อ กูเราเดินหาตั้งนาน อือหือ โอเคหนีอะไรครับหนีทำไม กูทำอะไรผิดแล้วกูจะหนีทำไมอะ บวชเป็นพระแล้วสึกผิดศีล ร้อย มันปาราชิกรู้ไหมมันบาป ผิดศีลข้อเดียวก็บาปแล้ว
The Battle of Berlin ended at eight twenty-three the next morning, May second, nineteen forty-five,
อือฮึ เวลาแปดโมง
when Commander General Weidling submitted the surrender of German forces
สองพฤษภาคมปีหนึ่งเก้าสี่ห้าทำให้สงครามจบลง ระหว่าง Red Army
to General Chuikov of the Red Army. Within a few days, the war ended, but already a new war was beginning, the Cold War, and I
The Cold War
was its first soldier.
เป็นทหารคนแรก First Soldier จบแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมโอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม สี่สิบเก้าบาทไม่ค่อยคุ้มเลยสัตว์ <laughs> โอเค โอเคถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ครับเพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปต้องไว้นิ่งมาหลายเดือนแล้วสำหรับคลิปนี้ กินข้าวไปแล้วจุ๊บๆมา อันนี้สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ใช่ไหมถ้าบอกว่ากด continue มันก็จะเด้งมาหน้าโอเคไปแล้วปิดเกม ทำคาติกตั้ง